มาดูฟักทองยามเช้ากันนะคะ ลูกใหญ่ขึ้นมากเลยค่ะ นี่ ลูกได้เท่านี้แล้ว ตรงนู้นนะคะ มีลูกเล็กอีก อันนี้ก็กำลังโต อันนี้เป็นต้นผักชีนะคะ ใช้กะละมังที่ไม่ได้ใช้แล้วเอามาปลูกค่ะ อันนี้ต้นหอมค่ะ แล้วก็ขึ้นช่ายนะคะ ขึ้นช่ายมีพอขึ้นได้ประมาณหนึ่งแล้วก็ตัดเอาไปทำอาหาร นี่นะคะ ปลูกไว้เยอะเลย จ้าเอ๋ แต้ม จ้าเอ๋ ไปไหนแล้ว ขึ้นช่ายนะคะ อ๋อ หอยทาก ข้างๆต้นขึ้นช่ายแล้วก็จะมีต้นมะเขือเทศค่ะ กำลังงามเลย เดี๋ยวจะพาไปดูต้นมะเขือเทศที่โตแล้วแล้วก็ออกลูกแล้วนะคะ อ๋อ ตรงนี้กำลังจะออกดอกนี่นา ผักทุกอย่างจะปลอดสารพิษหมดเลยนะคะ อันนี้เป็นต้นมะเขือเทศที่ เอ่อ ออกลูกแล้วนะคะ ตรงนี้ ลูกดกจนกิ่งหักแบบนี้เลยค่ะ แต่ว่าก็ยังได้อยู่ ดกมากๆเลยนะคะ นี่ ส่วนบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นแปลงมะนาวค่ะ ประมาณ ห้าสิบ ต้นนะคะ ใช้การตอนกิ่งนะคะ แล้วก็จะตอนกิ่งกันเองแหละค่ะ แล้วก็ขยายพันธุ์มะนาว นี่นะคะ บางต้นก็เริ่มมีลูกแล้วนะคะ มะนาว ข้างๆสวนมะนาวนะคะ แล้วก็จะมีข้าวโพดค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นข้าวโพดนะคะ ได้มีการหัก เอ่อ ข้าวโพดอ่อนเอาไปต้มกินกับน้ำพริกเรียบร้อยแล้วนะคะ หลายรอบแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นต้นมะระนะคะ ปลูกมะระ ด้านล่างโคนต้นมะระก็จะมีต้นพริกนะคะ แซมอยู่ แบบนี้แหละค่ะ อันนี้เป็นมะระนะคะ ลูกมะระ มาดูมะระกัน นี่มะระนะคะ ข้างๆต้นมะระก็ต้นพริกเลยค่ะ ในแปลงเดียวกันเราก็จะมีบวบด้วยนะคะ แปลงมะระ มีบวบ แล้วก็อีกตัดไปทานหลายรอบแล้วนะคะ อันนี้บวบ มีบวบ บวบนะคะ ข้างๆ เอ่อ ในแปลงเดียวกันข้างๆบวบก็จะเป็นแตงกวาค่ะ อยู่ในแปลงเดียวกันเลยนะคะ ปลูกผักหลายชนิดมากๆเลยค่ะ นะคะ พอแตงกวาหมดอายุในการเจริญเติบโตนะคะ เราก็จะมีพริกที่กำลังขึ้น ก็ได้ผลผลิตพอดีเลยค่ะ โน้นก็จะเป็นมะนาวใช่ไหมคะ อันนี้ข้าวโพด อันนี้ก็จะมี สามสี่ อย่างในแปลงเดียวกันเลยค่ะ มีมะระ มีแตงกวา มีพริก มีบวบ มีถั่วฝักยาวนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นแปลงอีกแปลงหนึ่งค่ะ ถั่วฝักยาวที่ เอ่อ ออกฝักแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะเก็บไปทำอาหารกันค่ะ นี่เลยค่ะ ยาวมากๆ เดี๋ยวชวนมาเก็บถั่วกันนะคะ เก็บถั่วนี่ ตรงนี้ ว้าว อืม อันนี้ติดข้างบน โอเค โอ้ ตรงนี้เป็นพุ่มเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ได้ถั่วกำใหญ่เข้าครัว ตึ้งตึ้ง นี่ถ้าในกรุงเทพนี่หลายสิบบาทเลยนะคะ โหดก
นานๆมีโอกาสฉีด
ได้มาแล้วนะคะ ถั่วกำใหญ่ กำใหญ่มากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นผักปลอดสารพิษเลยนะคะ นี่ใหญ่มาก ยาวมากด้วย เดี๋ยวพามาดูแปลงผักแปลงต่อไปกันนะคะ อันนี้เป็นผักบุ้งค่ะ กำลังงอกแล้วนะคะ เต็มแปลง ส่วนอันนี้นะคะเป็นผักกะหล่ำดอกค่ะ ด้านโน้นของผักกะหล่ำดอกนะคะ ก็จะมีผักชีค่ะ มีผักชี ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นต้นอ้อยค่ะ อ้อยสายพันธุ์นะคะ จำไม่ได้แล้วว่าพันธุ์อะไรค่ะ แต่เขาเขาบอกว่าหวานมาก ส่วนอันนี้เป็นน้องแมว จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ กิ้ง ว่าไงคะ ว่าไงลูก ว่าไงลูก นี่มานี่มา เหนอสองตัวเลยเหรอ ว่าไง กุ้งกิ้ง ใช่ไหม ชื่อกุ้งกิ้งใช่ไหม ตัวอ้วนกลมอย่างนี้เลย ตัวอ้วนกลมเลยนะ กิ๊งกิ้งกิ้ง กิ้งกิ้งกิ้ง ผักกะหล่ำดอกอะมีสองแปลงนะคะ ตรงนี้อีกแปลงหนึ่ง เริ่มมีแมลงมาเกาะแกะแล้วค่ะ นี่ข้างๆแปลงกะหล่ำดอกนะคะ ก็จะเป็นต้นมะเขือ ปลูกทุกผักเลยที่นี่ มะเขือมีลูกหรือยังนะ เออ มีแล้วนี่ไง อันนี้ลูกมะเขือ เก็บไปทานหลายรอบแล้วนะคะ อันนี้คือที่เหลืออยู่ เดี๋ยวลุงจะพามาดูเรื่อยๆนะคะ สวนผัก